พี่ออสครับ
นะฮะ
พี่ออสครับ
เกษตรนิวให้ความรู้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไปเรียบร้อยแล้ว
ครับพี่ออสครับ
จะเรียกทำไมก็นั่งอยู่เนี่ยแล้วนั่งไม่ใช่นั่งธรรมดานะรายการนี้เป็นรายการแรกที่นั่งอยู่บนกองฟาง เห็นอย่างนี้ฮะสมัยก่อนไม่มีแล้วนะไอ้ประเภทฟางจะมาปั้นปั้นแบบไม่มี เอามาจากท้องนาก็ไปสุมสุมสุมจะมีเสาไม้กลาง
กลางหนึ่งสุมแล้วมี
เวลาหน้าเนี้ยหน้าหนาวนี่ไม่ต้องพาผ้าห่ม
ไม่ต้องเลย
เอาฟางนี่มาทำเป็นอุโมงค์นอน
หลับสบายตื่นขึ้นมาไฟไหม้เหลือแต่ผ้าขาวม้า
<laughs>
เขาจุดมาก็หลับ
ผมเกือบตาย พวกทำตะเกียงล้มวิ่งหนีเกือบไม่ทันเลยจำได้
เหรอ
วิ่งกันกระเจิงเลย
จริงเหรอโอ้มันอุ่นอ่ะมันอุ่นอ่ะเธอไม่อยากจะตื่นเลยนะไม่อยากจะตื่นเลยโอ้มัน
สบายเลย บอกเนี่ยผ้ากำม้านี่แหละ ปูบนกองฟาง
ใช่
ทีแล้วก็นอนหลับสบาย
ก่อนจะนอนก็ร้อง
เคยนี่ป่ะ
อะไรอ่ะ
กระสอบข้าวสารสมัยก่อน
โอ้เคยที่เขาตกใหญ่ๆเลย
อันนี้ก็ชั้นดีเลยนะ
มันยังไง
เย็บปาก
เย็บปากเย็บปาก
ก่อนนั้นก็เอาเท้าแหย่เข้าไปอีกลูกใช้สองลูก
สองลูกแล้วเอาหัวเอามาใส่
เอาหัวเข้าไปอีกลูก
แค่นี้แค่นี้เองผมก็เคยอย่างเงี้ย
แบบง่ายๆ
ผมอย่างเงี้ยผมไป ขโมยเข้ามาเสียบปั๊บอันนี้ก็เสียบปั๊บแม่หลับเพลินเด็กๆเอาไอ้ไม้ร้อยเอาเชือกร้อยแล้วตื่น
ออกไม่ได้
พูดถึงดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
โอ้โห
เป็นสวนกุหลาบ
สวนกุหลาบที่สวยงาม
มีหนามไหม
มากๆมีสิครับ
กุหลาบดีต้องมีหนามใช่ไหม
ใช่ สวนนี้คุณลุงนี่นะครับเขาปลูกไว้เขาพาผมไปเที่ยวไปเยี่ยมวิธีปลูกแบบไหนอย่างไรคุณพร้อมไหมเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยววันนี้คุณพาไปดูสวนกุหลาบใช่ไหม
ไปดู ใช่
เดี๋ยววันหน้าผมจะพาคุณไปสวนบ้าง
สวนอะไรครับ
สวนก็ไปสวนกันมาโอ้สนุกมากเดินไปเดินมา
วิ่งเปรี้ยวไม่ว่างานปิดทองฝังลูกนิมิตสวนตาลายเลยสวนกุหลาบเลย
สวนกุหลาบของใครของใคร
ของใครไปดูกันแล้วกันผมไม่อยากจะบอกเดี๋ยวจะหาว่าบอกชื่อแล้วแต่ว่าไม่ได้ต้องบอกสัมภาษณ์ตรงนั้นเลยสวนกุหลาบอยู่ในนี่แหละเขตทวีวัฒนาอีกแล้ว
เหรอ
ไปตรงนี้
โอ้ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
มันอยากจะไป
นี่ไปใกล้ๆไปไกลไม่ได้เดี๋ยวหลง
ไม่ใช่อย่างนั้นอยากจะไปเหนือใต้อีสานกลางตะวันออกแต่ว่าโทรศัพท์มาไงมาสวนมังกรเถอะมาสวนมังกรเถอะอะไรประมาณนั้นใช่ไหมล่ะพร้อมหรือยังนะ
พร้อมแล้ว
ไปสวนกุหลาบกันเลยในช่วงของเกษตรร่ำรวย
ไปเลยครับ
เกษตรร่ำรวยสนับสนุนโดยยาหม่องเขียวตราโพดาว 4S Thailand ครีมมาร์กหน้ารังนกสวีปบิวโกยาบรรเทาอาการริดสีดวงทวารหนักชนิดแคปซูลบ้านหมอละออง
เราลงมาพื้นที่มาเจอคุณลุงแล้วตอนนี้อยู่ที่ไร่ดอกกุหลาบ
ครับ
กี่ไร่นะฮะ
5 ไร่ทั้งหมด
5 ไร่นะครับเรามาพูดถึงขอถามหน่อยวิธีการปลูกดอกกุหลาบนั้นเราใช้กิ่งก้าน
ส่วนมากจะใช้ชำ
ใช้ชำ
ใช้ชำมีอย่างตอนก็มีแต่ว่าส่วนมากที่ใช้ปลูกนี่คือชำ
โอ้
ตัดเอามาชำแล้ว
ตัดเอาไปชำ
ฮะ
แล้วก็เหมือนกับต้นดอกมะลินั่นแหละ
ครับครับ
แล้วก็เอากิ่งมาใส่ปัก
ฮะ
แล้วอย่างที่ท้องร่องแบบนี้ใช้กี่แถวฮะเนี่ย
ก็ดูประมาณนะนี่รู้สึกว่าจะห่างไปหน่อย
1 2 3 4มันห่างไปหน่อยฮะ
5 แถวทั้งหมด
5 แถวแต่ถ้ามันห่างแบบนี้ลุงก็หมายถึงว่าเราเอาห่างหมายถึงว่ามันจะต้องปลูกขึ้นมาเยอะ
5นะ
เวลามันเราชำของตั้งเข้าไปปั๊บเนี่ย
ฮะ
หมายถึงว่าลุงต้องเด็ดกิ่งเด็ดก้านให้มันปกคลุมมันขยายก้านอะไรไหม
เวลาเราตัดมาชำเนี่ยเราโดยมากจะเอาใบนั่นออกจะเอาแต่ต้นอย่างเดียวที่ชำฮะ ชุบน้ำยาแล้วก็เอามาปักในนั้น
โอ้
ปักแล้วในถุงที่เถ้าเนี่ยจะมีขี้เถ้าอยู่
ครับครับ
น้ำยา
โอ้
แล้วเสร็จแล้วพอรากออกเต็มแล้วเราถึงจะออกขยายออกมาปลูกในร่อง
นะฮะ
นะฮะขยายออกปลูกในร่อง
ครับใช้เวลาการปลูกมาถึงตรงนี้ใบแบบนี้ออกดอกแบบนี้ใช้เวลากี่เดือนครับถึงปีไหมฮะ
ถ้าขยายขนาดนี้แล้วนะกลัวมันก็ร่วมปีแล้วครับ
ร่วมปีนะฮะ
ร่วมปี
ร่วมปีนะครับ
เพราะว่าไม่ใช่พันกิ่ง
โอ้ก่อนจะมาเป็นออกดอกผลผลิตลุงใช้ปุ๋ยอะไรฮะเนี่ย
ส่วนมากก็จะเป็นพื้นก่อนฮะพื้นก็ปุ๋ยธรรมดาของพื้นท้องตลาดเนี่ย16 20อะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้นนะครับเราต้องใช้ว่า10 วันหยอดใส่ปุ๋ยทีหรือว่าใส่ทุกวันฮะ
ก็แล้วแต่ว่าช่วงจังหวะที่เราใส่เนี่ยถ้าหากรู้สึกว่ามันจะ มองแล้วจะเริ่มออกสีจางๆลงไปแล้วก็เริ่มใส่ลงไป ก็อย่างน้อยๆก็สักเดือนหนึ่ง เดือนก็ใส่สักครั้งหนึ่งทยอยออก
ครับ
แล้วก็มีพวกยาฉีด ยาฉีดแล้วมันจะได้แตกตาไปแบบนี้
โอ้
จะขึ้นมันจะมีดอกให้ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อย
อันนี้ตูมอันนี้ตูม
ฮะ
แล้วก็จะบาน
ครับนี่เริ่มเก็บได้แล้วอย่างนี้
เวลาเก็บนี่ต้องเก็บเวลาไหนฮะ
ส่วนมากก็ตอนเช้า
ตอนเช้า
นะไม่
ครั้งเดียววันละครั้งเดียว
เก็บวันละครั้งฮะ
วันละครั้งเราก็ต้องดูแล้วมาดูกันว่าดอกไหนบานดอกไหน
ใช่ใช่ใช่
ตูมอะไรนั้นเราก็มาเก็บตามระยะเวลาของมัน
ใช่
นะฮะ
ไว้นานไม่ได้ไว้นานก็จะบานมาก
โอ้ถามจริงนะดอกกุหลาบนี่นะครับลุงครับ ฤดูฝน ฤดูหนาวฤดูร้อนเนี่ยอันไหนที่มันจะออกดอกบานมากที่สุด
ส่วนมากจะเป็นฤดูร้อน
ฤดูร้อนเหรอ
ฤดูร้อน ถ้าหนาวเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยไม่เยอะ มันเป็นที่ว่าไอเราสำคัญที่เราเนี่ยจะฉีดยาเนี่ยมันจะแตกได้มากน้อยขนาดไหน
โอ้
ถ้าแตกมากมันก็จะมีถ้ามันแตกน้อยช่วงนั้นจังหวะหนาวเนี่ยหนาวจัดมันก็จะไม่ค่อยมี ทุกอย่าง
ถ้าผมไม่รู้จริงๆที่ผมถามเนี่ยหมายถึงว่าความจริงนะในผมแค่ฝนตกลงมาดอกคงจะออกหนาวขึ้นมาจะดอกหารู้ไหมว่านะครับมันเป็นหน้าร้อนจะออกจะสวยงามมากในช่วงหน้าปัญหาจะเป็นเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับผลผลิตการตลาดอะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาพูดเกี่ยวกับปัญหากันนะครับในช่วงของเกษตรร่ำรวยแต่ตอนนี้พักสักครู่สุดยอดแจ๋วเดี๋ยวคุยกันต่อนะลุงนะโอ้โหได้ความรู้เยอะจริงๆเลยครับลุงเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับ <laughs>